สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้ดังแค่ในประเทศไทย แต่ยังเป็นที่นิยมไปทั่วเอเชีย นั่นก็คือ Honda Wave 110i คันนี้ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัด ความทนทานและการดูแลรักษาที่ง่ายดาย ถ้าใครกำลังมองหารถใช้งานประจำวัน ที่ทั้งคุ้มค่าและดีไซน์สวยๆ วิดีโอนี้คือคำตอบเลยครับ ดีไซน์ของ Honda Wave 110i อาจจะดูเรียบง่ายแต่ก็มีความสปอร์ตและทันสมัยด้วยลายกราฟิกใหม่ๆ และเส้นสายตัวถังที่ช่วยให้อากาศพลศาสตร์ดีขึ้น เวลาขี่บนถนนเมืองไทยคุณจะเห็นคันนี้เต็มไปหมด ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันความนิยมได้เป็นอย่างดี ไฟหน้าทรงคมส่องสว่างชัดเจนตอนกลางคืน แฟริงด้านข้างและมือจับด้านหลังช่วยเพิ่มความลงตัว และ Honda ยังมีสีสันให้เลือกหลากหลาย เช่นแดงน้ำเงินดำและขาวถูกใจทั้งวัยรุ่นและผู้ใหญ่ ด้านเครื่องยนต์ Honda Wave 110i มาพร้อมขุมพลัง 109.5 cc แบบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังสูงสุดราวๆ 8.9 แรงม้าเหมาะทั้งสำหรับวิ่งในเมืองและออกต่างจังหวัด อัตราเร่งมาแบบนุ่มนวลขับง่ายเพราะไม่ต้องบีบคลัตช์บ่อยๆ ที่สำคัญยังมีระบบหัวฉีด PGM-FI ที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมความเร็วสูงสุดทำได้ประมาณ 90-95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับรถครอบครัว จุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้ก็คือความประหยัดน้ำมัน ใช้น้ำมัน 1 ลิตรวิ่งได้สบายๆ 60-65 กิโลเมตรเลยทีเดียวเติมถังครั้งหนึ่งก็วิ่งได้ไกลมากๆ ในยุคที่ราคาน้ำมันผันผวนการมีรถที่ประหยัดแบบนี้ถือว่าช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยครับ ในเรื่องความสบาย Honda Wave 110i ออกแบบมาให้ควบคุมง่ายเพราะมีน้ำหนักเบา แค่ประมาณ 100 กิโลกว่าๆเท่านั้นเบาะกว้างและนั่งสบายเหมาะทั้งขี่คนเดียวและซ้อนสอง ระบบกันสะเทือนใช้โช้คหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังแบบคู่ช่วยให้การขี่บนถนนขรุขระหรือการจราจรหนาแน่นในเมืองยังคงนุ่มนวลและมั่นคง ระบบเบรกมีทั้งดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลัง มั่นใจได้เวลาต้องเบรกกระทันหัน Honda ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยและความทนทาน ทำให้รถรุ่นนี้ใช้งานได้นานและคุ้มค่า อุปกรณ์ต่างๆ ถึงจะไม่ได้หรูหรามากแต่ก็ครบครันตามการใช้งานจริงมีมาตรวัดความเร็วแบบอนาล็อกอ่านง่ายพร้อมเกจน้ำมันและไฟบอกตำแหน่งเกียร์ ใต้เบาะยังมีพื้นที่เก็บของกว้างพอสมควร ใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบหรือของเล็กๆ น้อยๆได้ และยังมีให้เลือกทั้งสตาร์ทเท้าและสตาร์ทมือ สะดวกมากขึ้น จุดแข็งของ Honda ก็คือความทนทานและค่าดูแลรักษาที่ถูก อะไหล่หาง่ายศูนย์บริการมีทั่วประเทศคนไทยจำนวนมาก ถึงไว้ใจเลือกใช้ Wave 110i กันอย่างยาวนาน ในแง่ของราคา Honda Wave 110i ขายในไทยประมาณ 40,000 กว่าบาท ถือว่าไม่แพงเลยเมื่อเทียบกับคุณภาพและความคุ้มค่า เหมาะกับทั้งนักเรียนนักศึกษาพนักงานออฟฟิศหรือแม้แต่พี่ๆไรเดอร์ส่งของและยังมีมูลค่าขายต่อที่ดีถ้าในอนาคตอยากเปลี่ยนรุ่นก็ยังได้ราคาคืนที่โอเค ถ้าสรุปข้อดีของรุ่นนี้ก็คือประหยัดน้ำมันมากขี่ง่ายน้ำหนักเบาราคาคุ้มค่าเครื่องยนต์ทนทานและนั่งสบายส่วนข้อเสียก็คืออุปกรณ์ไม่ได้ล้ำสมัยมากนัก ไม่มีหน้าจอดิจิทัลไม่มี ABS และความเร็วปลายสูงสุดอาจไม่ถูกใจสายซิ่ง แต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานประจำวันได้ครบถ้วน นี่คือรีวิว Honda Wave 110i แบบละเอียดครับ ถ้าใครกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่ประหยัด คุ้มค่าและทนทานรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดเลยทีเดียว ความนิยมที่มีมายาวนานในเมืองไทยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะคุณภาพจริง ๆ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับ Honda Wave 110i กันบ้างครับเคยขี่หรือใช้งานอยู่แล้วหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ